มาอีกแล้ว เถียงนาครับ มาเถียงนานี่ เห็นแล้วอดใจบ่ไหวอีหลี เถียงนาที่น่าค้นหา คิดดีทำดีพักฟรี จุดจุดจุดฟรีนะ อิหยังน้อ จุดจุดจุดฟรีนี่ เรือนล้อมรักวะนะ โอ้ เสาปูนอย่างดีแข็งแรงทนทาน โอ่งเก็บน้ำสองโอ่ง มีน้ำบ่ โอ้ สบายใจ มีน้ำอยู่ตัวนี้ ขออนุญาตเจ้าของนาเด้อครับ ขออนุญาตเจ้าของนาเข้ามาชมเถียงนาหน่อยเด้อครับ ฝาสังกะสี ฝาเก่าเหลือบ่ ฝาสังกะสี ข้างในเป็นจั่งใด โอ้ มีประตูอย่างดีตัวนี้ บันได บันไดไม้ มีหม่องเฮ็ดครัวพร้อม หม่องไว้ถ้วย ไว้จานอย่างดี นี่ดิ บ่กล้าขึ้นไปของเพิ่น ขอส่องส่ำนี้ก็พอละ ต้นผักติ้วใหญ่ อยู่ข้างครัวอีกต่างหาก ถ้าต้มปลาช่วงนี้นี่สวย นี่ล่ะ เด็ดผักติ้วใส่เลย เถียงนาที่น่าค้นหา เถียงนานี่ต้องมีคนมัก อิหยังนี่ เหนื่อยนักให้พักก่อน เบอ เจ้าของเถียงนาเก่าแล้ววะ ขออนุญาตเจ้าของนาเด้อครับ เจ้าของเถียงนาเด้อครับ ต้นกอก ยอดกอก โอ้ บักยม หอยหุ้ม ของกินมีครบตัวนี้ ใบขามอ่อน หลายๆ นี่ ใบขามอ่อน เอา ส่ำนี้ละ ขอบคุณเจ้าของนาเด้อครับ